สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไข การวิดีโอคอลของแอปพลิเคชัน line ไปหาเพื่อนนะครับ คนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วไม่สามารถเห็นหน้าฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ทั้งๆที่ฝ่ายตรงข้ามก็เปิดกล้องแล้วก็ตั้งค่าปกติแล้วนะครับ เราจะมาดูวิธีการแก้ไขกันเลยนะครับ ว่ามีการแก้ไขยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน ในเครื่องนะครับ เข้าไปในแอป Play Store นะครับผม เข้าไปในแอป Play Store แล้วเราก็หา แอปพลิเคชัน line นะครับ เราก็มาดูนะครับว่าแอปพลิเคชัน line ถ้ามาหน้านี้แล้วมีการว่าเปิดนะครับ หรือว่า อัปเดตให้เราทำการอัปเดตก่อนนะครับ อ่าแต่ตัวนี้เราอัปเดตแล้วนะครับ ต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับผม อ่าถ้าเราอัปเดตเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดก็ได้ หรือว่า เข้าไปในเมนูแอปพลิเคชัน line ก็ได้ครับ อ่าเราแตะมาที่แอปพลิเคชัน line เรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามาหน้าแรกนะครับ ติ๊กหน้าหลัก นะครับ แล้วก็ติ๊กฟันเฟืองด้านบนนะครับผม นะครับพอติ๊กฟันเฟืองเสร็จแล้วให้เราเลื่อนขึ้นนะครับ ให้หาคำว่า โทร นะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับ ให้เราเลือกคำว่าการตั้งค่าขั้นสูงสำหรับการโทร อ่าพอเราแตะมาแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆนะครับผม ให้เราเลือกลงมาคำด้านล่างนะครับ คุณภาพวิดีโอคอล ตัวต่อตัวนะครับ ให้เราติ๊กเข้าไปในนี้นะครับผม มันจะมีความละเอียดขั้นสูงกับภาพมาตรฐานนะครับ อันนี้จะเลือกความละเอียดสูงอยู่นะครับผม ให้เราติ๊กคำว่าภาพมาตรฐานนะครับ อ่า พอเราติ๊กคำว่าภาพมาตรฐานเสร็จแล้วนะครับ เราก็ย้อนกลับไป ครับ แล้วก็ลองโทรหาเพื่อนๆดูนะครับว่า อ่าวิดีโอคอลเห็นหน้าใช้ได้หรือไม่ นะครับ ถ้าเกิดว่ายังใช้ยังใช้ไม่ได้อีกนะครับผม ให้เราเข้าไปในแอปพลิเคชัน line นะครับผม แล้วก็เลือก ลบ cache นะครับผม แต่ก่อนที่จะลบ cache นะครับ เราต้องทำการสำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวข้อมูลหาย พอเราลบ cache เสร็จแล้วครับ แล้วเราก็ มาลองโทรหาเพื่อนดูนะครับ อันนี้คือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ